สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาຮັບຊົມ. ວາຍ ໄອ້ເນນນ້ອຍ ສະບາຍດີ ເນນນ້ອຍ ສະບາຍດີ. ວາຍ
ຫົວໂລ້ນອອກແລ້ວ.
<laughs> ຖອດອອກໝວກນະຄັບ ໝວກບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ຫົວດອກ ຫົວນ້ອຍຫຼືຫົວໃຫຍ່ບໍ່ຮູ້ ໃສ່ຫົວນ້ອຍ ຫຼືໝວກມັນໃຫຍ່ບອກລະ. ສະບາຍດີຄຸນລຸງຄຸນປ້າຊິ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີ. ເອີຍ ບັກຫຳນ້ອຍ ດູພີ່ນ້ອງ ມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນ ໃສ່ສົ້ງໄດ້ມື້ນີ້ນະ ຖົງຕີນນະສີຊົມພູ ຖົງຕີນນັ້ນແລກເກີດຈົນວ່າຮັດຂາເພິ່ນອິງຕິງເນາະ ໃສ່ຖົງຕີນໃຫ້ ໃສ່ກາງເກງໃສ່ສົ້ງເດີມື້ນີ້ລຸງປ້າເອີຍ. ເບິ່ງ ເສື້ອກັບສົ້ງນີ້ຄົນລະໂຕກັນ ເສື້ອກະໂຕໜຶ່ງ ສົ້ງກະໂຕໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນຊຸດດຽວກັນ. <laughs> ໃສ່ສົ້ງຈັກມັນເປັນແນວໃດ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃສ່ສົ້ງໃຫ້ໄດ້ ເວົ້າອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ດົນໆໃສ່ສົ້ງໃຫ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າມັນເຢັນ ອາກາດມັນເຢັນ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍໄຄແນ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຂ້າງນອກກໍຄຶ້ມໆເນາະ ເປັນສີຄຶ້ມໆ. ອູ້ ຄືມາຫົວໃຫຍ່ແທ້ນີ້ນະ ປາດຕິ ປ້າລຸງວ່າຂໍຫຍິກແກ້ມແດ່ ຂໍຫອມແກ້ມແດ່ ທັນວາ ທັນວານ້ອຍ ເອີຍ ເອີຍ ກິນນົມແລ້ວໃຫ້ນອນຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນອນຫຼິ້ນ ມາຫານອນຫຼິ້ນ ນີ້ ນອນຫຼິ້ນຢູ່ໃນ ຢູ່ນອກມັນໜາວ ອາກາດມັນໜາວ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຊ່າງເພິ່ນຕັດອັນກະດາດ ຕັດໄມ້ ຝຸ່ນມັນຟຸ້ງ. ໂອ້ຍ ຫາວ ໃສ່ເບິ່ງດູລີ້ນນະ ປ້າລຸງວ່າຕ້ອງເຊັດອອກລີ້ນນະ ເຮົາເຊັດອອກແລ້ວ ຜ້າຊຸບນ້ຳ ເຊັດອອກ. ໃສ່ແພມເພີດເດີມື້ນີ້ນະ ກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜ້າອ້ອມ ອາກາດມັນໜາວ ບໍ່ຢາກປ່ຽນໃຫ້ເທີນະ ເວລາເພິ່ນຍ່ຽວໃສ່ຜ້າອ້ອມ ມັນບໍ່ໄດ້ຊຶມຊັບຄືແພມເພີດ. ເອີຍເດີ ໂອ້ຍ ນານ ເບິ່ງ ເອົາປົກຫົວໄວ້ກ່ອນ. ນີ້ ປົກຫົວໄວ້ ໜ້າ ເທີນ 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 ມີຢູ່ໝວກກະ ບັດເພິ່ນຊິນອນຈັ່ງໃສ່ໃຫ້. ຕອນນີ້ມັນໃສ່ມັນກະ ມັນມັດມັນຫາຍ. ນັ້ນ ໄອ້ຕ້ວມ ຕ້ວມນ້ອຍ ໃສ່ໝວກເນາະ ຫົວໂລ້ນມາກອກຢູ່. ວ້າຍ ວ້າຍ ຊັງເດ້ ບໍ່ໃຫ້ຫຍິກຈັ່ງໃດ ແມ່ນ້ຳກໍຫຶນເລີຍ ຫອມຈ້ະ. ນ່າ ເອີຍ ຜູ້ຍົກຂາຍົກແຂ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ แม่น้ำก็ได้ <laughs> สบายดีพี่น้อง โห ทางหลังเหี่ยวบ่ละ ซื้อมาคิดว่าเพิ่นสิเห็นหุง บ่แล้วเพิ่นมันเหี่ยวไวแท้ว่ะ แต่เพิ่นเห็นหุงสิซื้อมาให้ใหม่พี่น้องเอ้ย ไอ้เนยก็บ่ได้ขึ้นมาหาเลยตั้งแต่พุสองมื้อเลย ไอ้เนยบ่ได้ขึ้นมาหานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เว้าอีหยังลูก เว้าหยัง บักหลาเว้าอีหยัง กินข้าวกับหยัง สบายดี สบายดีลูกอะ <laughs> สบายดี เฮ้อ เด่งยางเว้ย ยังเด้ มึงดูใส่ส่งนี่ เป็นตาซังบ่พี่น้อง <laughs> ส่งก็ยังใหญ่กว่าอยู่ ใส่ให้ แข้งขาเพิ่นนั่น ตันตัน ตันเป็นตันพู้น เอ้ย อีหยังไอ้อ้วน ไอ้จ้ำม่ำ จ้ำม่ำจังเลย ไผเห็นไผก็เป็นตาซังแท้ เลี้ยงลูกยังไงให้ออกมาเป็นแบบนี้ เพิ่นว่า <laughs> กินนมแม่ เร่งกินนมแม่ หากบ่เข้าเต้า หากปั๊มให้พี่น้องเอ้ย เข้าเต้าเธอบ่เข้า กับอีกอย่างหนึ่งมันบ่ได้เข้าแต่แรกก็เลยมันบ่ติดจุก บ่ติด เลยบ่เข้า ติดจุกเลยบัดนี้ แต่ว่าหิวแฮงๆก็เข้า ดูดคือกัน ไคแต่หมอบ่เลือกอันนี้นะ น่ะ อันนี้บายบายใส่โลด เอ้ย เฮ้ยนะ ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งบ่ลูก เออ บักหลายิ้มให้ป้าให้ลุงเบิ่ง เอ้ย แข้วก็บ่มีอะ 7-8 เดือนพู้นแหละเนาะพี่น้อง เริ่มปลง หรือว่า 8-9 เดือน แล้วแต่ผู้ไวผู้ช้าเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เด็ก บางคนก็แข้วปลงไว บางคนก็ช้าเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มีคำถามที่พี่น้องถามกันเข้ามาหลายเนาะ เกี่ยวกับการสร้างบ้านหั้นแหละ มื้อนี้ก็สิมาตอบเลย ก็หาเงินมาจากไหนมาสร้างบ้าน เพิ่นว่า เบิ่งๆ เอามาหามลูก มันแม่กินนมไปละ หาเงินมาจากไหนมาสร้างบ้าน เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย แต่งงานกันมาเข้า 3 ปีแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ คันสิว่าก็บ่กินบ่เที่ยวหั้นนะ เงินมันก็สิไปไสเนาะพี่น้อง เฮาก็เก็บสะสมออมมาแหละ ก็เทเบิดหน้าตักเลย อุ้ย นี่แล้ว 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 แหละ กินหลายเกิน เฮาก็จับเลยแหละล่ะพี่น้องเอ้ย มาหักออก จับเลยแหละล่ะ เฮ้ย ยายออกมาเลยหิวอีกแล้วจ้า อันนี้นะ โอ้ย ให้ป้าให้ลุงเบิ่งก็บ่เห็นชัดปานใด นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง น่า อยู่กันมา 3 ปีก็เก็บออมไว้ให้มาทำบ่ เนาะ บ่กินบ่เที่ยว โอ้ย คันไปกินไปเที่ยวก็บ่มีเงินเก็บคือว่าแหละเนาะพี่น้อง น่ะ เฮ็ดได้ ยืนอยู่เนาะ เบิ่งๆ สิรับเลย จับเลยนี่ จับเลยอีกบ่ โอ้ย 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 เบิ่งๆ ผาห้องเลิกก่อน อึ๊บ โอ้ย ไอ้ต่วมน้อยนี่ ไอ้ต่วมน้อยนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง ผาดบ่านี่กว่า ผาดบ่าแม่นี่กว่า มันบ่ได้อยากผาด <laughs> เพิ่นกระสูของเพิ่น ก็ยังงอกแงกงอกแงกอยู่ เห็นน่ะ ไอ้ต่วมน้อย ไอ้ต่วมน้อยเอ้ย ไอ้ยิงน้อยเอ้ย โอ้ย คอสิหักบัดนี้แหละ โอ้โห เอาน้ำเมบลง เมบลง สิตบเลยนี่ พี่น้องว่าตบหลังเบาๆ กลัวน้องเจ็บ ค่อยๆ พี่น้อง โอ้โห มันหนาว เลิก เลิก โอ้ย เอ้า มันก็วัดไปวัดมานี่หน่อยก็คอหัก คันท่านี่นะเพิ่นสบายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินหลายแล้วเพิ่นได้จับนั่นนี่นะ มันคล้ายๆ คือมันลงพุงอะนะ มันสบาย นี่ มาลงเอ้ย หอมแก้ม หอมแก้มเพิ่น น่ะ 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 แต่งงานกันมา 2-3 ปี มีเงินเก็บ สร้างบ้านสองคนหานะพี่น้องเอ้ย กะขายข้าวนำมาแหละ สร้างบ้านก็ได้ ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง มาสร้าง ขายงัวนำ แล้วก็ เงินเฮาหามาไปทำงานอยู่กรุงเทพนำมาสร้างนี่พี่น้องเอ้ย ก็สิมาได้มาเจอกันกะเฮากะมาแต่ฝั่งไทยก็คือพี่น้องฮู้หั้นแหละ มาทำงานอยู่ฝั่งไทย ก็มีเงินเก็บก็ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องก็รวมๆกันนั่นแหละสองคนก็เงินเก็บบ่าวดาวแต่ทางบ่ทันได้เข้ามา ก็รวมกันก็มาสร้าง เก็บสะสมออมริบมาแหละบ่ได้แม่นว่าสิมาเฮ็ดปีหนึ่งปีเดียว บ่พี่น้องเงินเก็บแต่พู้นแต่บ่ทันได้มาเจอกันพู้นนะเฮาก็ไปทำงานเนาะ ฝั่งไทยก็หลายปี ก็จั่งมีเงินเก็บเฮ็ดบ้านนี่แหละ แล้วก็อยู่กันมาก็บ่ได้ค่อยใช้จ่ายแล้วก็บ่ได้ไปกินไปเที่ยวคือ ครอบครัวอื่นเนาะบ่ได้ไปเที่ยวทางใดก็ไปอยู่ก็โดนๆไปเทื่อเนาะก็บ่ประหยัดเอา ไปบุญไปหยังก็บ่ได้ค่อยไปคือ เหล้าเบียร์อิหยังนี่ คือตัดออกเลยนะพี่น้องบ่ได้มีเลยเป็นปีก็ยังบ่ค่อยได้กินซ้ำนะเนาะนอกจากช่วง สงกรานต์บ่อันนี้สิได้กินเนาะพี่น้อง นี่แหละก็ประหยัดนั่นแหละเอาจุดหลักๆก็คือประหยัด ใช้หยังตรงแบบ อันนั้นประหยัดสุดๆนั่นแหละคือเสื้อผ้าก็ตอนแรกๆก็ซื้ออยู่แต่ว่าพอ นี่ก็ มีครอบครัวมาก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใด ก็ซื้ออยู่ก็ส่วนน้อยเนาะพี่น้อง ตอบคำถามพี่น้อง หาเงินมาจากไหนสร้างบ้านเพิ่นว่า เงินเก็บออมรอมริบมาหลายปีหั้นแหละสองคน จั่งได้ เรือน เฮ้ยจั่งได้มาหันหน่อยมาอีกบัดนี้เบิดเลยเด้ อะไรค่อยเป็นค่อยไปเฮาก็บ่ค่อยซื้อหยังอยู่แต่เถียงไร่เถียงนาคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ไปในเมืองก็ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อเลี้ยงหมูกระทะอิหยังไปนั่นนี่จั่งได้ไปซื้อหั้นนะตลาดตะลุงตลาดก็ซื้อ เงินเฮาก็ซื้อส่วนหนึ่งก็เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ซื้ออยู่ซื้อกินก็ส่วนหนึ่งก็สิประหยัดไป ช่วงนั้นเนาะ ช่วงดำไร่ดำนาก็ มีพี่น้องหั้นแหละคอย เบิ่งคอยชมคลิปให้แล้วก็คอยกดไลก์กดแชร์แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งเสริมช่วยเหลือมาหั้นแหละเนาะน้ำใจเพิ่น เอ้ย เอ้ย <laughs> งึกงักงึกงักอยู่พ่อบ่ สบายท้องหั้นแหละ พอปะไปนอนบัดนี้ กินอิ่มพี่น้องเอ้ยคันนอนลงผัดแวะ คันจับอันนี้มันผัดบ่แวะนะ มันเลอะเลยล่ะมันเลยบ่เลอะอีก เอ้ย เอ้ย น้ำหน่อยเอ้ย <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ อึ๊บเออมักต้มเตี้ยมนี่นอนตัวไอ้ต้มเตี้ยมนี่ <laughs> ใช่แล้วพี่น้องสบายดี